Test นะครับ test กระบอกนี้ อี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ ทำอะไรบ้างอ่าเปลี่ยนเรือน hop แล้วนะครับ เมื่อกี้ใส่ hop แดง เจ้าของบอกว่า เปลี่ยนเลยพี่ อ่าหาเก็บในรังเจอก็เอามาใส่ยาวสีฟ้า ก็ภายในก็ สเต็ปตามใจช่างนะครับ มอเตอร์ brushless ตัว สามพันหนึ่ง โทลิงแล้วก็ไอเซอร์เกียร์เดิมเดิมๆหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนพวกเฟืองลูกสูบพวก ภายในก็จะเป็นเฟือง สิบสามหนึ่ง นะครับ ชุดไฟ ดับเบิลยู เอ็ม เอช เค แล้วก็ท่อรีด หกจุดศูนย์หนึ่ง ของอะไรไม่รู้ ยางฮอปม่วงโพมิเทียสแต่ฉีกแล้ว ไกเออ ไกเนี่ยหรูสุดอะไกแม็ก โอ้โห วิ่งวับวิบวับเลย ที่เห็นนะ ที่เห็นว่าหรูสุดนะ เดี๋ยวเรามา test กลุ่มกระสุนกันนะครับ ว่าใช้ได้ป่ะ มุมเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม ระยะเดิม test ด้วยลูกสองห้านะครับ หกสิบเมตร ถึงสบายสบาย แต่ว่าจะแม่นไม่แม่นเนี่ยขึ้นอยู่กับคนยิงนะครับ ปืนแค่องค์ประกอบนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่ายิงจะถูกจะโดนทุกนัดนะครับ ระยะนี้ ต้องฟุกเท่านั้นนะครับ ถึงจะโดน ถ้าฟุกหนักหน่อยมันก็จะดังแรงนะครับ เสียงมันจะดัง แบบปังปังนะครับ เนี่ยเนี่ยฟุกหนักเลย ดังแรงๆเนี่ย ก็ระยะนี้ก็ถือว่า หกสิบเมตร แล้วมันกลุ่มมันประมาณนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ มันหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนยิงแล้วนะครับ ว่าจะยิงโดนไม่โดน เดี๋ยวหาระยะที่มันใกล้กว่านี้หน่อย อันนี้ก็ใกล้ไปสิบเมตร หามุมก่อน มีไหนวะ มีเสาไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวดูนะ สำรวจดูก่อน เดี๋ยวนี้ไม่มีเสาละ เสาลงหมดละ มุมนี้ก็ได้ อืมนั่นเห็นไหม ขนาดยิงมั่วๆยังโดนอ่ะ อ่าขนาดมั่วๆยังโดนดูดิ อยู่ที่คนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ปืนละ เนี่ยเอาระยะใกล้ๆนะครับสิบเมตรครับ กล้องไหนวะ อ่ามูดูขวาขวานะครับ เออลูกหมด <laughs> ลูกหมดเฉยกำลังจะยิงใกล้ๆ โอเคนะครับ <laughs> ก็บอกนี้ก็ กลับบ้านได้ มาลองเอาแล้ว ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ